ในประวัติศาสตร์จีนอันยาวนาน มีหลายชนชาติที่เข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครอง หนึ่งในนั้นคือชาวแมนจู ซึ่งเดิมเป็นชนเผ่าจากแถบแมนจูเรีย หรือเขตตะวันออกเฉียงเหนือของจีนปัจจุบัน พวกเขาไม่เพียงแต่ล้มราชวงศ์หมิงลงได้ แต่ยังสถาปนาราชวงศ์ใหม่ที่ปกครองจีนมายาวนานถึง สองร้อยหกสิบแปด ปี นั่นก็คือราชวงศ์ชิงค่ะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันชาวแมนจูมีรากเหง้ามาจากกลุ่มชาติพันธุ์ในเขตทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ปัจจุบันคือเขตแมนจูเรีย ครอบคลุมมณฑลเฮยหลงเจียง จีหลิน และเหลียวหนิง บริเวณนี้เป็นที่อยู่ของหลายชนเผ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าหนีเจินที่เป็นบรรพบุรุษโดยตรงของชาวแมนจู เผ่าหนีเจินคือชนเผ่านักล่าที่อาศัยในป่าทางเหนือ มีวิถีชีวิตแบบกึ่งเร่ร่อน กึ่งเกษตรกรรม และมีชื่อเสียงด้านการขี่ม้า ยิงธนู และการต่อสู้แบบกองโจร ในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง พวกเขาสามารถรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ และก่อตั้งราชวงศ์จิน โดยผู้นำชื่ออากุตาได้ทำสงครามกับราชวงศ์ซ่งเหนือของจีน และสามารถตั้งอาณาจักรในจีนตอนเหนือได้สำเร็จ ราชวงศ์จินของเผ่าหนีเจิน ปกครองจีนตอนเหนืออยู่ราว หนึ่งร้อย ปี ก่อนจะถูกโค่นโดยจักรวรรดิมองโกในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม หลังจากราชวงศ์จินล่มสลาย ชาวหนีเจินก็กลายเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ย่อยๆ ที่ถูกกลืนไปกับอิทธิพลของราชวงศ์หยวนของมองโก และต่อมาคือราชวงศ์หมิงของชาวฮั่น พวกเขาไม่ได้มีบทบาททางการเมืองมากนัก แต่ยังคงรักษาวัฒนธรรมของตนเองไว้ เช่นภาษา การแต่งกาย การล่าสัตว์ และโครงสร้างสังคมตามระบบเผ่า ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ชาวหนีเจินได้ผู้นำที่แข็งแกร่งชื่อว่านูฮาชี เขาเป็นหัวหน้าเผ่าไอซินจูเอหลัว ที่สามารถรวบรวมชนเผ่าต่างๆที่แตกแยกในแมนจูเรียให้เป็นหนึ่งเดียวได้ นูฮาชีเริ่มโจมตีเมืองชายแดนของจีนและตั้งรัฐของตัวเองขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบหก โดยเรียกชื่อว่าราชวงศ์จินใหม่ เพื่อแสดงความต่อเนื่องจากราชวงศ์จินของบรรพบุรุษค่ะ หลังนูฮาชีเสียชีวิตในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ลูกชายของเขาหวงไท่จีได้สืบทอดอำนาจต่อ และในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หวงไท่จีก็ได้ประกาศเปลี่ยนชื่อหนีเจินเป็นแมนจู โดยมีวัตถุประสงค์เช่น เพื่อสลัดภาพลักษณ์ของหนีเจินที่เคยพ่ายมองโก เพื่อสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้ชนเผ่ารู้สึกเป็นหนึ่งเดียว และเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่เวทีการเมืองของจีนอย่างจริงจัง ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก เขายังเปลี่ยนชื่อประเทศจากราชวงศ์จีนใหม่เป็นราชวงศ์ชิง ซึ่งภายหลังกลายเป็นจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ของจีน หลังจากที่ราชวงศ์หมิงเริ่มอ่อนแอจากภายใน และเผชิญกับการกบฏต่างๆ เช่นการกบฏของหลี่จื้อเฉิง พวกแมนจูได้ฉวยโอกาสข้ามกำแพงเมืองจีนเข้าสู่กรุงปักกิ่ง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ โดยได้รับความร่วมมือจากขุนพลหมิงชื่อดัง อย่างอู่ซานกุ้ย พวกเขาสถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้น และเริ่มกระบวนการรวมชาติอย่างเป็นระบบ โดยสามารถควบคุมจีนทั้งหมดได้ภายในไม่กี่สิบปี แม้จะปกครองจีน แต่พวกแมนจูก็ยังรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนไว้ เช่นการแต่งกายแบบแมนจูที่ต่างจากฮั่น ทรงผมเปียหลัง ซึ่งบังคับให้ชายชาวฮั่นไว้ตามแบบแมนจูเพื่อแสดงความภักดี ระบบธงแปดกองทัพที่ใช้แบ่งชนชั้นและการบริหารทหาร ราชวงศ์ชิงยังพยายามเรียนรู้วัฒนธรรมจีน โดยเฉพาะลัทธิขงจื๊อ เพื่อทำให้การปกครองชาวฮั่นราบรื่นขึ้น และส่งเสริมการแปลตำราจีนเป็นภาษาแมนจูด้วยค่ะ เห็นแบบนี้ราชวงศ์ชิงก็เคยมียุครุ่งเรืองด้วยนะคะ ช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ภายใต้การปกครองของสามจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ได้แก่จักรพรรดิคังซี จักรพรรดิเซียงเจิ้ง และจักรพรรดิเฉียนหลง ช่วงเวลาดังกล่าวถือเป็นยุคทองแห่งราชวงศ์ชิง ที่จีนมีความมั่นคงในทางการเมือง ความเจริญทางเศรษฐกิจ และความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ในยุคจักรพรรดิคังซี ถือเป็นยุคผู้สร้างรากฐานเลยก็ว่าได้ จักรพรรดิคังซีขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ แสดงความสามารถในการบริหารอย่างยอดเยี่ยม เมื่อเริ่มปกครองด้วยพระองค์เองตอนอายุ สิบสี่ พระองค์คือหนึ่งในจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน และได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของจีน พระองค์สามารถปราบปรามกบฏภายใน อาทิ การก่อกบฏของอู่ซานกุ้ย ซึ่งเป็นขุนศึกในภาคใต้ที่หวังตั้งตนเป็นใหญ่ และทรงขยายอำนาจของราชวงศ์ไปยังทิเบตและมองโกเลียอย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังเปิดรับนักวิชาการและมิชชันนารีจากตะวันตกเข้ามาในราชสำนัก เพื่อนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้กับระบบการบริหารด้วยค่ะ ยุคจักรพรรดิเซียงเจิ้ง เป็นยุคของผู้ปฏิรูประบบราชการ จักรพรรดิเซียงเจิ้ง เป็นผู้สืบทอดนโยบายของพระบิดาอย่างคังซี และพัฒนาต่อยอดอย่างมีระบบ พระองค์เน้นการจัดการระเบียบการคลัง และระบบภาษีใหม่ให้มีประสิทธิภาพและเป็นธรรม ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในราชวงศ์อย่างเด็ดขาด และจัดตั้งระบบการตรวจสอบที่เข้มงวด แม้จะครองราชย์เพียง สิบสาม ปี แต่การปฏิรูปของเซียงเจิ้ง ได้วางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับจักรพรรดิเฉียนหลง ซึ่งเป็นพระราชโอรสที่จะนำราชวงศ์เข้าสู่จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ ยุคจักรพรรดิเฉียนหลง ถือเป็นยุคทองของจักรวรรดิ ภายใต้การครองราชย์ของจักรพรรดิเฉียนหลง ราชวงศ์ชิง ได้แผ่ขยายอำนาจครอบคลุมดินแดนกว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า สิบสาม ล้านตารางกิโลเมตร ตั้งแต่ทะเลจีนตะวันออกจนถึงเอเชียกลาง เฉียนหลงเป็นทั้งนักปกครองและผู้สนับสนุนวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงรวบรวมตำราวรรณกรรม ศิลปะ และงานเขียนโบราณมากมาย จัดตั้งโครงการรวบรวมหนังสือครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ที่รวมตำรากว่า สามหมื่นหกพัน เล่มไว้ในหอสมุดจักรพรรดิ เพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้ของอารยธรรมจีน ในด้านการต่างประเทศ จักรพรรดิเฉียนหลงยังคงนโยบายปิดประเทศ โดยมองว่าจีนเป็นศูนย์กลางแห่งโลกและไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตะวันตก ตัวอย่างสำคัญคือการปฏิเสธข้อเสนอการค้าและการทูตจากคณะผู้แทนอังกฤษที่นำโดยลอร์ดแมคคาร์ทนีย์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แสดงถึงทัศนคติของราชสำนักที่มองว่าตนเองสูงกว่าชาติอื่น ยุครุ่งเรืองของราชวงศ์ชิงเป็นช่วงเวลาที่จีนมีความมั่นคงสูงสุดในหลายด้าน เช่นด้านการเกษตร ระบบชลประทาน และการจัดเก็บภาษีอย่างมีระบบ ทำให้ผลผลิตอาหารเพิ่มขึ้น ประชากรจีนขยายตัวจากประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนในต้นรัชสมัยคังซี ไปสู่กว่า สามร้อย ล้านคนในช่วงปลายรัชสมัยเฉียนหลง ด้านระบบราชการ ราชวงศ์ชิงยังคงใช้ระบบสอบจอหงวน เพื่อเปิดโอกาสให้คนจีนฮั่นเข้ามารับราชการ ทำให้สามารถรักษาสมดุลระหว่างชนชั้นปกครองแมนจู และประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวฮั่น ศิลปวัฒนธรรม มีการสร้างวัง พระราชวังต้องห้าม วัด พิธีกรรมต่างๆ และงานศิลป์ที่ยังคงปรากฏให้เห็นในปัจจุบันค่ะ สรุป ชาวแมนจูก็คือชนกลุ่มน้อยจากแมนจูเรีย ที่เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของชนเผ่าเล็กๆในเขตตะวันออกเฉียงเหนือของจีน โดยมีผู้นำอย่างนูฮาชี และบุตรของเขา หวงไท่จี เป็นผู้สถาปนาเอกภาพและวางรากฐานรัฐใหม่ ชาวแมนจูมีวัฒนธรรมและระบบทหารเฉพาะตัว เช่นระบบธงแปดกองพล ที่ใช้ควบคุมทั้งการทหารและพลเรือน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ชาวแมนจูสามารถเข้ายึดครองจีนแผ่นดินใหญ่ และสถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้นมา โดยใช้ทั้งพลังทหารและกลยุทธ์ทางการเมืองในการควบคุมชาวฮั่น ผู้เป็นประชากรส่วนใหญ่ แม้จะเป็นชนต่างชาติ แต่ราชวงศ์ชิงกลับเป็นหนึ่งในยุคที่จีนเจริญรุ่งเรืองสูงสุด อย่างไรก็ตาม ความมั่นใจในความยิ่งใหญ่ของตนเองในเวลานั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอย เมื่อโลกภายนอกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ สิบเก้า และนำไปสู่การสิ้นสุดของราชวงศ์ชิง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และแม้ราชวงศ์ชิงจะสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นบทเรียนสำคัญ ว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดอย่างไรกับบทบาทของชาวแมนจูในประวัติศาสตร์จีน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ และพบกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ